สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ วันนี้พามาชมเจ้าโรบอคอปกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะ เอารถออกไปทำแอร์นะครับ เราได้ป้ายทะเบียนแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ใส่ว่าเอาป้ายป้ายไปเคลือบอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ชมอีกทีนะครับ ว่าเคลือบแล้วจะเป็นแบบไหน นะครับ เดี๋ยวรถไปทำแอร์ก่อนนะครับ ไล่ระบบแอร์ นะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดประตูก่อน การขับไปนะครับ นะครับ ปิดประตูก่อน โน่นออกไปก่อนแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราขี่รถ กระบะตามไปครับ เอาไปไล่ระบบแอร์ก่อนนะครับแอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ครับ ออกมาตามไม่ทันเลย <laughs> โอ้ ไปปี๊ดเลย เอาไปทำแอร์ไว้ก่อนครับ ต้องทำให้ดีเผื่อมีงานเงี้ยเราก็วิ่งได้นะครับนะผมว่าแอร์มัน เอ่อ ต้องล้างระบบใหม่นะครับ เดี๋ยวล้างแอร์เติมน้ำยาเปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนวาล์ว นะครับไล่ทำให้มันดีก่อน อ่าทีเดียวเลยเหมือนคันเหมือนคัน เหมือนคันแมนอ่ะ แต่วิ่งงานก็ไล่ทำระบบแอร์ให้ชัวร์ก่อนนะครับ แต่ใครซื้อก็ขายนะนะครับแต่ว่าผมก็ทำให้ดีแหละนะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็วิ่งงานวิ่งงานได้นะครับ รถได้ป้ายทะเบียนมาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้เอาไปเคลือบอยู่ นะครับเอาไปเคลือบป้ายทะเบียนอยู่ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งไปเคลือบป้ายแล้วเป็นแบบไหนนะครับ นี่ รถวิ่งนิ่งมากเลยนะช่วงล่างดีครับคันนี้นะครับ จะขายก็เสียดายนะครับแต่ว่ามีหลายคันมันก็ดูแลไม่ไม่ไม่ทั่วถึง นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็มาดูได้นะครับ นี่กำลังจะเอาไปทำ แอร์นะครับ ไปจอดไว้ร้านแอร์นะครับให้เขาไล่ระบบ ให้เขาล้างให้เขาไล่ระบบให้ให้ใหม่นะครับ ล้างแอร์ เปลี่ยน อะไรที่ไม่ดีนะครับก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับ แต่คันแมนอยู่นู่น อยู่ สุภราชนะครับที่อู่สุภราช อู่สุภราชอยู่นี่นะครับ บริษัทสุภราช นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับวัดตำลุนี่นะครับ ตรงข้ามกับวัดตำลุ ผมว่าทรงมันยังสวยอยู่นะ ครับ ว่า มี พี่ๆเพื่อนๆยังใช้ทรงนี้อยู่นะครับผมว่าแลดูมัน มันไม่ตกยุคอะมันอมตะทรงเนี้ยโรบอคอปอะ นี่ ใส่ล้อปีเนียมหน่อยนะเดี๋ยวมีตังก่อน มีตังก็จะใส่ล้ออลูมิเนียม นะครับ remap แล้วไปปี๊ดเลยแต่มีควันออกหน่อยๆนะ นะครับถ้าไม่มี ถ้าไม่มีควันนะก็เดิมเลยอะ แต่เดิมผมว่ามันไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับออกตัวมันอืด นะครับใครเคยขับสแกนเนียรถที่เป็นรถห้างก็จะจะน่าจะพอรู้ นะครับ ขับแล้วอึดอัดมากเลยนะครับเลยไป remap มานะครับก็จะมีมีควันตอนกดออกตัวนิดนึงนะครับ พอออกไปแล้วก็ไม่มีควันแล้วพอลอยตัวก็ไม่มีควันแล้วนะครับนิดเดียวนะครับ แต่เราไม่เอาดาวควันดำเยอะมากนะครับตอนคุยกับช่างที่ remap นะครับ ไปดีนะเนี่ย นะครับรถวิ่งดี ช่วงล่างคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ ถุงลม เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ถุงลมเปลี่ยนที่ศูนย์มาแล้วก็ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงลูกหมาก เอ่อสเตย์อะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับสายพงสายพานนะครับคือเช็คที่ศูนย์ทั้งหมดเลยไม่เคย ไม่เคย เอ่อ เช็คข้างนอกเลยนะครับนี่วิ่งดีมากเลยเนี่ย นะครับกดไปปี๊ดเลยนะ เนี่ย วิ่งดีนะครับ เดี๋ยวเราไปทำแอร์ ที่ ที่ตรงตาเจียนะครับ ใกล้ๆกับคลองส่งน้ำนะครับ เอ่อก็แอร์ร้าน ช่างเขียดแอร์บัสนะครับ ช่างเขียดแอร์บัส นะครับ เราไปทิ้งไว้ที่ร้านเขาจะได้มีเวลาไล่นะครับ ถ้าเขามาทำที่อู่มันก็จะ เอ่อ ได้ไม่เต็มที่นะผมว่า <laughs> มี เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ คอมเมนต์ถามว่า ไม่รีวิวคันโรบอคอปให้ดูเลยนะครับ นี่วันนี้มารีวิวให้ชมแล้วนะครับ เนี่ยขึ้นคอสะพานไม่ต้องเบรกเลยนะนิ่งกริบ เนี่ยไม่มีเบรกเลยครับ เนี่ยรถวิ่งตรงเป๊ะเลยนะไม่มี โยนไม่มีอะไรเลยอะ ช่วงล่างดีมากๆครับคันนี้นะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับถ้า ถ้าขายไม่ได้ผมก็จะทำสีทำ ภายในทำอะไรให้มันหล่อๆแล้วก็วิ่งงานได้แล้วนะครับ จริงๆอย่างนี้ก็วิ่งงานได้อยู่นะครับวิ่งงานได้นะเดี๋ยวทำแอร์ให้มัน ฉ่ำๆก่อนนะครับ ทำแอร์ให้มันฉ่ำๆแล้วเราก็ เอ่อ เอาไว้วิ่งงานนะครับ ถ้าขายไม่ได้นะแต่ถ้าใครสนใจที่จะมาดูก็ ยินดีครับนะครับเพราะผมมีหลายคันแล้วมันดูแลไม่ไหวนะครับเรา คนเดียวนะครับ ลูกก็ยังเล็กอยู่ <laughs> เผื่อใครเข้ามาดูนะครับก็ ก็ขายนะครับอันนี้นะครับ ขาย สนใจก็มาดูได้นะครับมาดูได้มาลองขับได้เลยนะครับ มาดูมาลองขับได้เลยนะครับ รถสแกนเนียห้าง นะวงการเรียกรถสแกนเนียห้างเลยเครื่อง สามร้อยแปดสิบนะครับเกียร์ออปติคูดนะครับรถศูนย์แท้ไอศูนย์ไทยแท้นะครับ รถห้างก็มีสอง เขาเรียกอะไรอ่ะ สองแบบนะครับห้างที่เป็นรถ เอ่อนำเข้าจากต่างประเทศที่เป็นรถมือสองมาแล้วอ่ะครับ อันนั้นก็จะเป็นห้างที่ นำเข้ามาจากมาเลบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เป็นมือสองนะแต่นี่เป็นห้างไทยที่ออกจากศูนย์นะครับ ก็จะเช็คประวัติที่ศูนย์ไทยได้เลยนะว่า รถคันนี้จะสีนี้ นะครับ ทำอะไรไปบ้างแล้วที่ศูนย์นะครับนี่มันสามารถเช็คได้เลยนะครับ แล้วก็เล่มนะครับเล่มทะเบียนก็จะเป็นสแกนเนียเลย นะครับ คันนี้มีเล่มเรียบร้อยนะครับรถเงินสดนะครับนี่รถเงินสด นะครับทะเบียนก็ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับทะเบียน เอ่อห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ก็รออยู่นานกว่าจะได้เลขนี้ <laughs> นี่เรามาถึงแล้วนะครับ กำลังจะเลี้ยวเข้าอู่นะครับ ข้างหน้าข้างหน้าเป็นคลองส่งน้ำนะครับ ข้างหน้าเป็นคลองส่งน้ำ นี่อู่ทางเข้าอู่ช่างยักษ์เอ้ยไม่ใช่ช่างยักษ์ <laughs> ช่างช่างเขียด <laughs> ช่างเขียดแล้วก็อู่ช่างหำที่ เอาปลาผูกคอพ่นสีตรงนี้ มีทำแอร์ด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นของสุภราชนะครับ สะพานค่อนข้างสูงครับผม ตรงนี้เคยมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วนะครับเคยมารีวิวครั้งหนึ่งแล้วตอน ที่เอารถมา มาซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แล้ว อู่ช่างหำก็อยู่ในนี้นะครับที่ซ่อม ซ่อมสีรถนะครับ อยู่กับอู่ ช่างเขียดแอร์บัส นี่รถสุภราชก็ มาเก็บสีตรงนี้นะครับ ไม่รู้ให้จอดตรงไหน เดี๋ยวผมถามเขาก่อน นะ กัดไหมเนี่ย แป๊บ เฮ้ยตัวใหญ่จัง จอดตรงไหนวะ เดี๋ยวโทรถามช่างแป๊บนึง อ้าว กลับรถ กลับรถเดี๋ยวถอย ถอยท้ายไปตรงนู้น สวยไหมผมว่ายังสวยอยู่นะโรโบคอป ครับ นี่ เดี๋ยวติดฟิล์มข้างหน้าใส่สปอตไลท์คู่หนึ่ง ติดสติกเกอร์ แก๊ปหน้า น่าจะสวยนะ เดี๋ยวถอยเข้านู้น มีป๊อก ป๊อกแงอยู่ข้างหลังด้วย นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจอด ให้ช่าง นะครับทำแอร์ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยมารับกลับ นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย